สร้างสร้างคล้ายสวนโมก
ครับครับ ริมดอยสุเทพอย่างที่ว่านั่นแหละ
ที่อ่าที่อำเภอไชยา ต้นไม้แบบเนี้ย
สวนโมกก็ไปตั้งนานแล้วผมลืมไปแล้วป่านเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่สมัยหนุ่มด้วยนะ
อืม
ถ้ามีไข่เค็มเนี่ยแถวนั้นนะเนาะ
ครับไข่เค็มไชยา
เดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่ไหมครับ
ยังมีครับ ร้านยังมีเยอะ
เหรอ
แต่ว่า
ตรงข้ามเนาะ
ขายได้มั่งมั่ง ครับ
ตรงข้ามไหมครับ
ครับครับ
ประมาณว่าตรงข้ามกับ
ครับ
สวนโมกเนาะ
ครับ
พอเจอไข่เค็มก็ใช่เราจะถึงแล้ว
ครับ
สมัยนั้น
ถ้าสั่งเยอะก็
เมื่อกี้ลืมดูซ้ายมือก็เลยเลย
ชิมก่อน ครับครับครับ
วิวดีบรรยากาศดีก็มีริมน้ำเหมือนกันแหละครับแต่ว่า
ครับ
คนละที่กัน ริมเขาเรียกว่าอ่างกา